ไม่ต้องมาขิงไม่ต้องมามาดแอ็ค the fuck you bad the fuck you bitch man yeah และกูไม่จำเป็นต้องซีกับมึงและกูไม่อินกับคนอย่างมึง bitch yeah มาเบ่งมามาดแอ็คไม่ต้องมาเบ่งมามาดแอ็คไม่ต้องมาแอคเฮียอะไรทั้งนั้นไม่ต้องมาเบ่งเฮียอะไรทั้งนั้น yeah
Haake, let it
มาเบ่งมาดแอ็คสาวๆเขาอาจคิดมึงและแต่สายตากูมึงเหมือนไอหัวดอเหอะอ่ะเย็ดแม่คิดว่ามึงเผาแพงรถแรงอยากฉายแสงระวังโดนกูกบปิดแสงกูแค่แรปอยากจะแรปเลิกตอนแหลดราม่าจัดฉากแสดงคนอย่างมึงมองมันแค่เปิดชีวิตมึงมันมีแต่ตอนแหลไม่เคยเจอใครที่ไหนที่ตีสองหน้าแบบมึงอ่ะแม่งกูฟังเพลงเดิม feel เดิมคิดถึงวันเดิมเมื่อวานหรือวันนี้ปีใหม่ปีเดิมถึงชุดอะไรจะใหม่แต่สันดานกูมันก็แก้ไม่หายเหมือนเดิมกูให้เกียรติหมดไม่รู้ใครเป็นใครคิดกับกูจะมองลุกกูจะตัดสินกูแบบไหนแต่กูยังไม่สิ้นหรอกมึงไม่มีทางทำลายใครได้เพราะว่ามึงแค่อีแอบอีดอกขอโทษที่กูมันอาจจะเสียดสีอย่างกับปลายหอกและมันทำให้กูอยากจะร้องจริงมันไม่เหมือนกับของเล่นฉันมีเหตุผลของฉัน sorry ที่ไม่ได้แรปตัวอย่างสิ่งที่กูจะมาติดลูปอย่างกับลูกข่างมึงดูการแต่งตัวกูหรือทรงกูผ่านไม่ผ่านเรื่องของมึงเด็กกูว่ามึงควรคิดบ้างกูอาจอยู่เก่าๆแต่กูก็ทำทุกทางให้มันดีมึงอย่ามาเห่ากูแค่เด็กสองพันหนึ่งมึงอย่ามาเก่ากูยิ่งลูกกูโตต้องรับผิดชอบกูรู้ว่าเงินทองไม่สำคัญแต่ก็ต้องหามันมาใส่กระเป๋าและมึงอาจเห็นกูทำนั่นนี่ดีแต่ข้างในมันพังหมดแล้วเลยไม่โทษใครตัวเองทำทางนั่นแหละลงมือทำไปไม่สนว่ามันจะออกมาเป็นเลขอะไรแล้วมันไม่เหมือนกับหวยแล้วมันไม่เหมือนกับพรที่ขอไว้มันอยู่ที่มึงจะทำหรือว่าไม่ทำจะยอมแพ้หรือว่าจะล้มเลิกแต่มึงไม่ต้องมา fuck act มากูว่านิสัยอย่างเงี้ยมึงควรจะเลิกแล้วมึงก็อย่าไปใช้กับใคร bitch.